สวัสดีครับพี่น้องครับได้เวลาอุ๋งอิ๋งเช็คเสียงเช็ค sound ครับ สดๆอยู่ตลาด
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่
ผมก็ลงแต่ตลาด ไทยวัสดุมีนบุรีครับ
หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ ว่ายามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงห่าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก
มาฟังอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ที่น้องก็ไม่เคยร้องแบบนี้มาก่อน
ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอายขอบคุณนะคะ ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจ น้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงห่าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจ น้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก ขอบพระคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง ลองเวอร์ชันนี้ฟัง
อุ้ยพี่น้อง
เป็นว่าบ่เคยลองจักเทื่อว่าซั่น ก็ต้องใช้กล่องให้ไปเลยให้จันเต้ยเจ้า ว่าสิตกงานเลยเจ้าเว้ย <laughs> ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีเช็คกีตาร์เสร็จแล้วยังเมื่อกี้เห็นพี่มอสบอกว่ากีตาร์มัน ยังไม่เข้าที่ใช่ไหม หรือยังไง เห็นพี่เต้ยเช็คระบบกลองอยู่ มันก็เย็นดีนะอีกเวอร์ชันหนึ่ง เพราะท่านในเช็ค
พี่น้องเห็นภาพแบบนี้เรามีความรู้สึกไงครับฝากพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปครับ
เสียงมันเข้าที่ก่อน เอาขณะที่ check sound ขออนุญาตเดี๋ยวผมจะร้องแบบเวอร์ชันนี้เอาแท็กซี่ แท็กซี่ใจลอยให้ผมร้องหน่อยเดี๋ยวให้เขาทุกอย่างเข้าที่ก่อนให้น้องร้องต่ออาจารย์มาแบบเวอร์ชันนี้อาจารย์เด้อ เพลงนี้จะมอบให้พี่สนครับ ฉันสู้สายื่นแขนรับเธอจุดจากนางบำเรอเอาเธอมาเลี้ยงอย่างดี เอาแบบนี้เหรอเอาแบบที่ซี่ใจลอยอาจารย์มา เดี๋ยวให้เช็คระบบดูกีตาร์ดูอะไรให้น้องก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
พิเศษสุดสำหรับทุกๆคนนะครับเวอร์ชันนี้ผมก็ไม่เคยร้องเพลงนี้เหมือนกัน
ปลื้มอกปลื้มใจดีอกดีใจแทนน้องอิงครับแล้วก็แทน FC น้องอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
แท็กซี่ใจสูงขย่ำชีวิตผมเข้ามากระหน่ำสายยันคลอยต่ำส่งผู้โดยสารแล้วผ่านเหนื่อยใจ
ที่ความฮักความแพงให้อีหลามาตลอดครับ
เมียแก้วเมียขวัญ ไม่น่า มาด่วนจากไกล แอบคบชู้นี้ตามชายใหม่ เจ้าเปลี่ยนใจนี้ไปไม่ลา ทับรอยเมียนอนหอมหมอนใบเก่า น้ำตาคลอเบา สุดจะเหงายามผมเข้าตา เมื่อเบื่อพี่แล้ว ยิ่งวอนจงได้กลับมาโปรดชวนชูถือปืนมาฆ่า วิชีวาผัวเถิดนางเมีย บ้านและแท็กซี่ ที่มีของเราทรัพย์สิน ยามผัวนั่งน้ำตาริน ไม่ไหวใจ อ่อนเพลีย นั่งคิดสับสน เสียคนดื่มเหล้าดื่มเบียร์มองทรัพย์สินยิ่งใจระเหีย โมกพี่เมียฝืนดูบาดใจ แท็กซี่ใจลอยผู้โดยสารคอยต่อขานต่อว่า เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ทวงเวลาหรือจึงไม่ ไป จอดข้างถนน วกวนเรื่องปัญหาใจ ก้มหน้าซบลงพวงมาลัย ปวดดวงใจแท็กซี่ใจลอย ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ กับเวอร์ชันนี้ ลูกสาวมาจากไหนเนี่ย
มันมวนจากพยุทธครับพี่น้องครับ
ที่มาเต้นวันนั้นใช่ไหมลูกที่มาร้องเพลงอะไรนะ หอบฝันมาหลังห้านนี่ ตามหาไอดอลน้องอะไรนะลูก
น้องน้ำหอมค่ะ
น้องน้ำหอมวันนี้น้องน้ำหอมจะมาร้องเพลงอะไรลูก
นึ่งข้าวให้พอแน่ค่ะ
สิได้ผู้ใดเป็นพอหรอพ่อนนท์มาเป็นพ่อ
โอ้ พออิ่มเข่าแล้ว พออิ่ม
มาเป็นพ่อให้เขาหน่อยเพราะว่าเพลงนี้มันต้องเพลงคู่นะ
พ่ออิ่มข้าวแล้ว
ร้องคนเดียวได้ค่ะ
ร้องคนเดียวได้ไม่อยากให้พ่อนนท์มาร้องด้วยมาพ่อนนท์มา
เจ้าให้คอยร้องเพลงเถอะเว้ย
เอาแต่ขนาดเต้นกันได้เงินหลายปานนั้น
มันจะมาโซไพ่มันจะเอาไว้มือปิดฤดูกาล
เอ้ยน่าเดี๋ยว
อ่ะ
พอลองมาได้
อาจารย์ป้าหนึ่งเขาให้พ่อแน่ว่าท่านมาฉายเดียวพอกระร้องก็ได้แล้วหรือมันก็เป็นพอเนาะมันหลานแล้วเนาะ
เรื่องเขาให้เอาเนี่ย
เออเขาเอาเนี่ยเอานุ่น
เอาให้ทวดแน่
มาพี่อุ๋งอิงมาช่วยน้องร้องหน่อยลูกมา ให้หนูมาเป็นพ่อวันนี้ให้น้อง มา อาจารย์พร้อมแล้วเนาะทุกอย่างเนาะระบบต่างๆอ่ะหนึ่งเขาอาจารย์มา เดี๋ยวเขามาให้น้องก่อน อ่ะไปร้องกับพี่อุ๋งอิง